เราถูกสอนว่าเรื่องเล่าของน้ำท่วมโลกคือ นิทานโบราณ แต่ถ้าหายนะครั้งนี้คือความจริงที่เกิดขึ้นทั่วโลก ที่กวาดล้างอารยธรรมที่ก้าวหน้าไปแล้วล่ะ สิ่งที่น่าสงสัยที่สุดคือ เรื่องเล่าของน้ำท่วมใหญ่ ปรากฏอยู่ในวัฒนธรรมโบราณเกือบทุกมุมโลก ตั้งแต่เรื่องราวของโนอาห์ในพระคัมภีร์ ไปจนถึงมหากาพย์กิลกาเมชของชาวซูเมเรียน และตำนานของชนพื้นเมืองในทวีปอเมริกา ตำนานเหล่านี้มีความสอดคล้องกันอย่างน่าประหลาดใจ คือเหตุการณ์น้ำท่วมมาจากพระพิโรธของเทพเจ้า และมีเพียงคนกลุ่มเล็กๆ เท่านั้น ที่รอดชีวิตด้วยการสร้างเรือขนาดใหญ่ การที่ทุกอารยธรรมที่อยู่ห่างไกลกัน โดยไม่มีการติดต่อ ต่างมีความทรงจำร่วมกันถึงหายนะประเภทเดียวกัน ชี้ให้เห็นว่านี่คือภัยพิบัติระดับโลกครั้งเดียว ไม่ใช่แค่การท่วมของแม่น้ำตามท้องถิ่น หายนะแห่งยังเกอร์ไดรอาส ทฤษฎีนี้ระบุว่าน้ำท่วมโลกครั้งใหญ่นี้ เกิดขึ้นเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีที่แล้ว ซึ่งตรงกับช่วงเวลาที่โลกเข้าสู่ยุคน้ำแข็งสั้นๆ รอบใหม่ ที่เรียกว่า Younger Dryas สาเหตุที่รุนแรง นักวิจัยประเสนอว่าหายนะไม่ได้มาจากการละลายของน้ำแข็งอย่างช้าๆ แต่มาจากการทำลายล้างที่รวดเร็ว เช่น การพุ่งชนของดาวหาง หรือวัตถุนอกโลกที่กระทบแผ่นน้ำแข็งหลักทำให้เกิดน้ำปริมาณมหาศาล ไหลบ่าเข้าสู่แผ่นดิน และคลื่นเมกะสึนามิที่สูงหลายร้อยเมตร กวาดล้างชายฝั่งไปในพริบตา หลักฐานซากอารยธรรมที่ถูกน้ำกลืน การมีอยู่ของโครงสร้างขนาดมหึมาที่ถูกสร้างขึ้นอย่างซับซ้อน แต่จมอยู่ใต้น้ำถูกนำมาเป็นหลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎีนี้ เช่น โครงสร้างหินที่โยนะงูนิ ประเทศญี่ปุ่น หรือหินขนาดใหญ่ที่บิมินีโรด บาฮามาส ถูกอ้างว่าสร้างโดยอารยธรรมที่ก้าวหน้าอย่างมากก่อนยุคน้ำท่วม น้ำท่วมโลกครั้งนั้นไม่ได้เพียงแต่ฆ่าชีวิตผู้คน แต่ยังทำลายความรู้ ภาษา และเทคโนโลยีที่บรรพบุรุษเราเคยมีทำให้มนุษย์ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่เกือบทั้งหมด น้ำท่วมโลกคือความจริงที่ฝังอยู่ใต้ทะเลและตำนาน เป็นบทเรียนที่เตือนเราว่า ไม่ว่าอารยธรรมจะก้าวหน้าขนาดไหน ก็อาจถูกลบหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ได้ในชั่วข้ามคืน